สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการจองโรงแรมในเครือของ Starwood ให้ได้ราคาถูกเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ผ่านเว็บไซต์โดยตรงของ Starwood เรามาดูกันที่ URL นะครับ จะเห็นได้ว่านี่คือเว็บไซต์โดยตรงของ Starwood คือ starwoodhotels.com วันนี้เราก็จะมาลอง search กันเลยนะครับ ในช่องของ Enter Destination ผมเลือกใช้เชียงใหม่ พิมพ์ไปสักหน่อยหนึ่งแล้วเขาก็ขึ้นมาให้เราคลิกนะครับเชียงใหม่ไทยแลนด์คลิกไปเลยนะครับ เช็คอินวันที่ 21 นะครับ เดี๋ยวผมจะ reset ทั้งหมดให้ดูนะครับ แล้วก็เช็คอินใหม่วันที่ 21 มกรา เช็คเอาท์วันที่ 22 นะครับ เช็คอินวันที่ 21 ดูนะครับ ดูตามนะครับ เช็คเอาท์วันที่ 22 มกรา แล้วเรากด submit continue ได้เลยครับ จำนวนห้อง 1 ห้องนะครับ จำนวนผู้เข้าพัก 2 กด search กด search เขาก็จะพาเราไปสู่โรงแรม ที่สามารถที่จะมีอยู่ในเชียงใหม่นะครับจะเห็นได้ว่าโรงแรมนั้นก็คือเลอเมริเดียนเชียงใหม่ นะครับ โอเคนะครับ ราคาอยู่ที่ 7,200 บาทต่อคืน แต่ถ้าเกิดใช้ SPG Free Night เนี่ยนะครับ จะใช้แค่ 3,000 Star Points per night เท่านั้น โอเค ราคาค่อนข้างถูกหรือเปล่า เรามาลองดูกันนะครับ เรากดคลิกที่ Book Now เมื่อคลิกที่ Book Now แล้วเขาก็จะพาเราไปสู่หน้าโดยตรงของ Le Meridien นะครับ ราคาก็ยังเป็นราคาที่ 7,200 บาทอยู่ แต่จะไม่มี ราคา Star Point ให้เรามาคลิกที่ตรงนี้นะครับ SPG Free Night คลิกตรงนี้แล้วกดอัปเดต คราวนี้ราคาของ Free Night ก็จะขึ้นมาก็คือ 3,000 Star Point โทษครับ ก็คือ ราคา 7,200 บาทหรือ 3,000 Star Points นะฮะ มันมีให้เราคลิกแค่อันนี้อันเดียวเราก็ ดู rate นะครับ ก็จะมีห้องว่า ห้องประเภทไหน two single bed อันนี้เป็น king bed อันนี้ two single bed ห้อง accessible ห้อง deluxe เป็น non smoking นะครับ อันนี้เป็น king bed อันนี้เป็น two single beds ถ้าเราสนใจที่จะจองโดย ตัดผ่านบัตรเครดิตแล้วก็กด reserve นี้ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเรามาดูที่ จะใช้ Star Point นะครับ อันนี้ 3,000 Star Point ถ้าเรามีอยู่แล้วเราก็ sign in แล้วเราก็ใช้ Star Point เราได้ ถ้าเรายังไม่มีตรงนี้น่าสนใจครับ มี Buy More Star Points ให้เราคลิกตรง Buy More Star Points ส่งมาที่ points.com อันนี้เราไม่ต้องสนใจมันนะครับ ให้เราคลิกที่ buy star points now ไปตรงนี้แล้วเราก็จะมาเขาจะมีช่องให้กรอกคือ first name last name SPG number แล้วก็ email address แล้วก็ number of star points จำนวนที่เราต้องการก็คือ 3,000 นะครับ 3,000 ในราคา 105 US ดอลลาร์ แล้วไอ้105 US ดอลลาร์วันนี้มันราคาเท่าไหร่ ให้เราเปิดหน้าใหม่ขึ้นมา แล้วก็กรอกเข้าไปเลยครับ 105 US ดอลลาร์ to ไทยบาท เราก็จะทราบ rate ว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณ 3,326 บาท 36 สตางค์ ราคาค่อนข้างถูกเหมือนกันครับ จากที่เราต้องจ่าย 7,200 บาท เราจ่ายจริงๆแล้วเราไม่ได้จ่ายแค่ 7,200 บาทนะครับ ยังไม่ได้รวม tax หรือว่า Service Charge เข้าไปด้วย เรามาคลิกดูที่ Term and Details นี่นะครับ ในนี้เขาจะบอกรายละเอียดทั้งหมดว่าเราต้องจ่ายทั้งหมดก็คือราคา 8,532 บาท ก็จะมี Government Tax 554 บาท Room Tax 57.60 Service 720 บาท รวมทั้งสิ้นเราต้องจ่าย 8,532 บาทนะครับ เรามาดู จริงๆแล้ว 8,532 บาท 8,532 บาท ลบด้วย 3,036 บาท นี่ครับ 5,205 บาท 64 สตางค์ เราสามารถจะทุ่นไปได้ ในกรณีนี้ ถ้าเป็นผม ผมจะซื้อ Star Point เราก็จ่ายด้วย Star Point ก็จะประหยัดไปได้เป็นจำนวนเงินถึง 5,000 กว่าบาท แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนวันที่ดูนะครับ เราเปลี่ยนตรงนี้ได้เลย จากวันที่ 21 เดือน 1 ปี 12 ขอรีเซ็ตก่อนนะครับ เป็นวันที่ 16 เช็คเอาท์วันที่ 17 เดือนมกราคมปี 12 เหมือนกัน กด continue แล้วก็อัปเดต เมื่อเราอัปเดตแล้วนะครับ ราคาช่วงในวันดังกล่าวเนี่ย ของ Starwood ก็จะมี Pro Red Hot Deal up to 50% Select Term and Detail from นี่นะครับ จะเห็นได้ว่าราคาจากเมื่อสักครู่นี้ซึ่งราคา 7,000 กว่าบาท รวมแวตแล้วก็ 8,000 กว่าบาท กลายเป็นราคา 3,440 บาท แต่เวลาใช้ Star Point เนี่ย เราใช้ 4,000 Star Points นี่นะครับ แล้วก็จะมีให้เลือกเหมือนเดิม แต่คราวนี้เขาก็จะมี cancel ได้ cancel ไม่ได้อะไรรายละเอียดขึ้นมาอีก เรามาดูที่ราคาที่ถูกที่สุดคือ 3,440 บาท อันนี้ให้คลิกที่ Term and Detail นะครับว่ายอดที่เราจะต้องจ่ายเท่าไหร่ 4,076 บาทนะครับ 4,000 กับ 76 บาท 40 สตางค์ แต่ถ้าเกิดเราใช้ Star Point เนี่ย เราใช้ Star Point ถึง 4,000 Star Point มาดูกันว่า 4,000 Star Point ราคาเท่าไหร่ ก็คือ 140 US ดอลลาร์ กลับไปที่ Google นะครับ 140 US ดอลลาร์เป็นราคาไทยโทษครับ เป็นราคาไทยบาท ก็จะเท่ากับ 4,435 บาท ซึ่งตัวนี้จะแพงกว่าเมื่อสักครู่นะครับ เมื่อสักครู่เราจ่ายเต็มๆรวมภาษีแล้ว จะเป็น 4,000 แค่ 76 บาท 4,076 บาท อันนี้ 4,435 บาท แพงกว่ากัน 300 กว่าบาท จะเห็นได้ว่าในกรณีเช่นนี้ จอง แบบ อันแรกเนี่ยนะครับ จะได้ราคาที่ถูกกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นจองแบบ ที่ 2 หรือเป็นแบบที่ 3 เนี่ย จะได้ จองแบบใช้ Star Point ก็จะได้ราคา ที่ดีกว่า วันนี้ก็จะมาแนะนำกันเท่านี้นะครับ ว่าบางครั้งเวลาที่เราจะเลือกจองโรงแรมของ Starwood เนี่ย โรงแรมของเขาในเครือ Starwood เนี่ยเขาจะมีให้ซื้อ Star Point ได้ เราก็ ถ้าเราเห็นว่าจองด้วย Star Point ราคาถูกกว่า เราก็ไปซื้อ Star Point ถ้าเห็นว่าจองผ่านบัตรเครดิตได้ราคาถูกกว่า เราก็จองตรงได้เลย สำหรับวันนี้ก็แนะนำได้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ จบ แคล